สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผู้ใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับกสิมา อัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับก่อนอื่นจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่แสนบ้านทุ่งน้ำเด้อครับ นะครับผมช่อง พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งเด้อพี่น้องนะครับอ่า ก่อนอื่นนะพี่น้องเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับมื้อนี้ผมสิมาเว้า ข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับกับ เมื่อวานนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับกับทางมหาปอนนะครับเพิ่นเพิ่นก็ไลฟ์สดของเพิ่นนะครับแต่ว่า กสิมีช่วงนึงอยู่ครับที่เพิ่นเว้าถึงเหตุผลนะครับกสิมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับสอบถามนะครับคอมเมนต์ถามไปว่า เป็นอย่างคือยังบ่เซ็นสัญญากับทางน้องน้ำทิพย์กุสุมานะครับทั้งทั้งที่น้องก็เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมที่จะเป็นศิลปินได้แล้วประมาณนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เลย เว้าเหตุผลสู่ฟังนะครับว่าจริงๆนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้สอบถามทางน้องไปอยู่ครับว่ามีสัญญาบ่มีสัญญาหรือยังประมาณนี้นะครับกับทาง ไอ้รถแห่ที่เพิ่นขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับหรือว่ากับทางองค์กรเดิมเพิ่นนะครับทางน้องน้ำทิพย์ก็บอกอยู่ครับว่าบ่มีสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ เหตุผลนะครับก็คือน้องน้องเติบโตมาจากรถแห่นะครับเติบโตมาจากองค์กรของเพิ่นนะครับก็คือมีชื่อเสียงมานำกันมีชื่อเสียงมานำกันประมาณนี้นะครับน้องก็เลยบ่บ่ทันได้อยากทิ้ง ในส่วนตรงนั้นมานะครับอยากอยากซอยงานอยากเรียนให้รถแห่ที่เพิ่นเติบโตมานำกันบ่ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะก็เลยก็เลยบ่ทันได้มาเซ็นสัญญานะครับซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะครับเพิ่นก็ฟังแล้วเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นยินดี นะครับแล้วก็ชื่นชมพร้อมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าน้องกตัญญูนะครับทั้งทั้งที่มีโอกาสจะมาเซ็นสัญญาแม่นบ่ครับถ้าเป็นค่ายอื่นก็อาจจะจับน้องเซ็นสัญญาเลยนะครับให้ผลประโยชน์นู่นนั่นนี่เยอะขึ้นประมาณนี้แม่นบ่ครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราว่าเราบ่เฮ็ดนะครับเราเรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่น้องทั้งทั้งที่มีโอกาสแม่นบ่ครับที่สิเซ็นสัญญาเข้าค่ายทั้งโตเกียวมิวสิกแต่น้องบอกว่าขออยู่ช่วยเหลือองค์กรของของน้องก่อนที่เติบโตมาด้วยกันที่สร้างชื่อเสียงมานำกันประมาณนี้กาน้องนะที่เรียนอยู่กับทางรถแห่อยู่นะครับพี่น้องนะครับเหตุผลง่ายๆเลยประมาณนี้แล้วก็ถ้าน้องมีโอกาสหรือว่าคิวมันว่างคิวมันตรงกันทั้งเสียครับน้องก็สิมารับเชิญกับทางค่ายโตเกียวมิวสิกเรื่อยๆนั่นแหละครับประมาณนี้แต่ว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญานะครับพี่น้อง ในส่วนของอนาคตก็ ว่ากันอีกทีนึงประมาณนี้ที่พยาบาลฟินแลนด์เราว่านะครับก็ให้ให้น้องตัดสินใจให้น้องพร้อมนั่นแหละครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเปิดเหตุผลง่ายๆนะครับแล้วก็ ในในส่วนตรงนี้นะครับ ของอันผู้ใหญ่อ่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เราเราก็เว้าอยู่ว่า อ่าเมื่อวานนี้นะครับเพิ่นก็สิมีการประกวด คัดเลือกนักร้อง นะครับ ที่เข้ามาอยู่ประจำ ค่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าสิฮู้แล้วล่ะครับ ก็คือเป็นน้องสแตมนั่นแหละครับ เพิ่นเพิ่นก็บอกเหตุผลอยู่เด้อพี่น้องว่า เป็นอย่างคือต้องเอาเอาคนเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ารับมาทั้งสามคนก็ต้องจ่าย ค่าตัวค่าหยังมันก็สิมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เพิ่นเลยรับแค่คนเดียวก่อนก็ตามมติเอกฉันท์นะครับ ผู้ใดได้ที่หนึ่งก็คือเป็นน้องสแตมนะครับ ผมก็ได้ ไปก่อนนะครับมื้อนี้ผมก็แวะมาอัปเดตสู่ฟังพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวสู่ฟังเรื่อยๆเด้อครับจังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่แสนนำเด้อครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ